พี่น้องเคยซ่อมสังเกตบ่ เวลางานตกงานแต่งวันต่อไป แห่ขันหมาก เจ้าบ่าวไปหาเจ้าสาว แบกต้นกล้วย แบกต้นอ้อยเด้ อยู่กันมา 10 ปี 20 ปี พี่น้องสิได้ฮู้คำตอบ กล้วยเป็นหยัง ฮู้บ่ เมียมันเริ่มเว้าดู ตั๋วจอกหลอกแจกแหลก เว้าดูคือลิง เอาไว้ให้เมียกิน <laughs> บัดนี้ อ้อยบาดนี่ อันนี้สำคัญ อ้อยนี่ คล้ายๆ กันดอก ถ้าอยู่กัน 10 ปีขึ้น 20 ปีนี่ เห็นคำตอบแท้ อ้อยก็คืออาหารชั้นเลิศของโปรดของช้าง เมียมันก็สิเริ่มอ้วนคือช้าง เอาไว้มันกิน